สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ข่าวคราวนะครับจากทางฝากฝั่งเยอรมนีนะครับ น้องพีรวัส ฟินน์ บราวน์นะครับนักเตะไทยของเรานะครับซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย นะครับตอนนี้ น้องพีรวัส ฟินน์ บราวน์นะครับมีโปรแกรมการแข่งขัน นัดชิงชนะเลิศนะครับ กับทางทีมต้นสังกัดก็คือคาสรูนะครับสโมสรในบุนเดสลีกาสองนะครับ ก็จะแข่งขันในฟุตบอลถ้วยสำคัญนะครับของเยอรมันในรุ่น ยู สิบเก้า ปี ก็คือฟุตบอล เดเอฟเบโพคาลนะครับหรือชิงแชมป์สโมสร ของเยอรมนีเองนะครับ เป็นฟุตบอลภายในนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยสำคัญ รองจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆ เอฟ เอ คัพบ้านเรานี่แหละครับ โดยเดินทางไปเยือนนะครับเวเดอร์เบรเมนนะครับทีมในบุนเดสลีกา ใน วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ก็ถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ ที่คาสรูนะครับ จะพบกับเวเดอร์เบรเมนนะครับในรุ่น ยู สิบเก้า ปีซึ่ง นักเตะ นะครับไทยนะครับไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือน้องพีรวัส ฟินน์ บราวน์เจ้าของส่วนสูง สอง เมตรนะครับเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ เขามีรายชื่อติดทีมชาติเยอรมันรุ่น ยู สิบแปด ด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่น่าสนใจคนหนึ่งนะครับที่ เอ่อเล่นอยู่ในลีกสูงของเยอรมันปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เคยได้รับหนังสือเรียกตัวมาติด ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับ แต่ปรากฏว่าหนังสือเดินทางไปช้าครับทางนู้นทำเอกสารไม่ทันแล้วก็ไม่สามารถจะขับมาเข้าแคมป์ สามเดือนได้กันนะครับกับทางทีมชาติไทยเพราะว่า น้องต้องเรียนแล้วก็ต้องซ้อมอยู่กับคาสรูนะครับไม่สามารถจะ ทำตามกฎเกณฑ์นะครับของทางทีมชาติไทยเราได้ สำคัญสำคัญหลักๆก็คือเอกสารไม่ทันนี่แหละครับแต่ว่า น้องพีรวัสนะฮะเขาก็มีพาสปอร์ตมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยแล้วก็ยินดีนะที่จะให้น้องเข้ามา ร่วมเล่นกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ไม่มีรายชื่อนะใน ชุดยูยี่สิบสามของเรานะครับ ที่น้องเขาน่าจะเล่นได้นะครับ ที่จริงแล้วผมก็พูดในคลิปที่แล้วนะครับว่าการประเมินนักเตะเนี่ย เราเห็นชัดเจนครับไม่รู้จะชัดอย่างไรแล้วว่า นักเตะที่อยู่ในไทยลีกของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับนักเตะที่เราซื้อนะครับ มาจากต่างประเทศนะที่เป็นนักเตะที่มาจาก อเมริกาใต้นะครับหรือมาจากยุโรปเนี่ย หรือมาจากแอฟริกาเนี่ย คือเราเรายังอยู่ในขั้นที่ห่างจากเขาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนักเตะในไทยของเรานะครับในไทยลีกของเราเนี่ย บางตัวนะครับมาจากบราซิลหรือมาจากยุโรป ที่ไม่มีชื่อติดทีมชาตินะครับในบราซิลในยุโรปเนี่ย ก็ยังมีฝีเท้าที่ดีกว่านะครับนักเตะ ตัวเก่งในทีมชาติไทยของเรา หลายๆคนด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยมันมันเป็นจุดที่ผมพูดถึงการเปลี่ยนยุคของฟุตบอลนะในในคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเพื่อนฟังผมมาตลอด เพื่อนจะรู้ว่านะครับในในมุมมองของผมผมบอกว่า เราต้องยอมรับในระดับฟุตบอลครับ ข้อที่หนึ่งนะ เราต้องยอมรับในระดับฟุตบอลว่าคลาสฟุตบอลเนี่ยมันมีจริง ในแต่ละที่แต่ละที่นะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการสำรวจนักเตะไทยให้ทั่วโลก และเปรียบเทียบฝีเท้าด้วยความยุติธรรม เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยต้องทำเพื่อชาติจริงๆนะ แล้วการการดึง นักเตะเข้ามาเนี่ย เราอย่า อย่าคิดว่าใครเป็นนักเตะไทยอยู่ในประเทศหรือนักเตะไทยอยู่นอกประเทศ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะตามตามหลักกฎหมายแล้วก็ตามหลัก จริยธรรมศีลธรรมต่างๆนี่มันมันผิด นะครับแล้วก็เราต้องไม่หวงแหนนะความเป็นไทยของเราในวงจำกัดวงแคบ เพราะว่าการแข่งขันทุกวันนี้ในในระดับฟุตบอลเนี่ย มันจะต้องนะครับพุ่งเป้าไปยังการแข่งขัน ที่สามารถเอาชนะทีมท็อปในเอเชียและทีมในยุโรปให้ได้เราต้องเล็งจุดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมามองกลุ่มแคบๆนะ เราจะต้องชนะเวียดนามชนะอินโดในแถวบ้านเราเนี่ย ซึ่งนะครับมีสรีระร่างกายเป็นชาวเอเชียเหมือนกันเนี่ยผมคิดว่ามัน มันต้องหมดยุควิธีคิดแบบนี้ไปแล้วนะครับ และเราต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าตราบใดนะครับที่เรายังไม่ดึงนักเตะ ที่เป็นนักเตะที่มีคลาสสูงกว่าเนี่ยเข้ามาร่วมเล่นกับนักเตะไทยเนี่ย หรือนะครับเอาเข้ามาติดทีมชาติให้เป็นตัวอย่างในการเล่น ที่เขามีระดับบอลสูงกว่าเราจริงอะ เราจะไม่มีโอกาสพัฒนาขึ้นมาอีกเลยนะครับในในในฟุตบอลภายในของเราเนี่ย โดยที่เราคิดว่าเราจะสามารถพัฒนาภายในเราเนี่ย ได้เท่านะครับกับ สโมสรอะคาเดมี่ที่อยู่ต่างประเทศโดยที่เราปิดกั้นสิ่งต่างๆที่ควรจะมาเป็นองค์ความรู้มาเป็นตัวอย่างให้กับเราเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่ง ในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาหลายคลิปผมคิดว่าผมสรุปเรื่องนี้ได้ชัดเจน มากพอสมควรและในสายตานะครับที่ท่านดูบอลไทยมาเนี่ยถ้าในทีมชาติเห็นไม่ชัดเจน นะครับถ้าท่านคิดว่านะครับนักเตะอย่างนิโก้เนี่ยที่อยู่ โอ บี โอเดนเซ่เนี่ย เข้ามาเล่นกับเราแล้วฝีเท้าเขาแตกต่างไหมจากนักเตะไทยของเราเนี่ย นะครับที่มีรูปร่างเท่ากันกับเขานะ เราบางคนเนี่ยเล่นพูดง่ายๆว่าอายุมากกว่านิโก้อีก ทำไมล่ะครับ เรามาจำกัดในรุ่นเยาวชนว่าสิบเก้าปีติดทีมชาติชุดใหญ่ไม่ได้นะติดยูยี่สิบสามไม่ได้ อายุน้อยกว่า สองถึงสาม ปีต้องไปเล่นรุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ย เราพูดได้ยังไงครับในเมื่อในทีมชาติไทยของเรานักเตะ นะครับอย่างนิโก้นะครับสามารถเล่นได้ดีกว่านักเตะอายุมากกว่าเขา นะครับที่เป็นนักเตะไทยอายุมากกว่านิโก้ตั้งห้าปีทั้ง ถึงหกปีเนี่ย นิโก้ก็ยังฝีเท้าดีกว่า หรือนักเตะไทยที่อายุมากกว่านิโก้เป็นสิบปีก็ยังฝีเท้าด้อยกว่านิโก้ เพราะฉะนั้นเรื่องอายุเนี่ย คือเหตุผลในเรื่องอายุไม่ต้องมาพูดกันครับ นักเตะทั่วโลกทุกวันนี้อายุ สิบแปด สิบเก้า ปีก็ติดทีมชาติชุดใหญ่กันเกือบหมดแล้วนะครับในในในยุโรปถ้าฝีเท้าดี ถ้าฝีเท้าดีฝีเท้าถึงเขาดึงขึ้นทีมชาติทันที นับประสาอะไรที่บอลไทยเราเนี่ยยังห่างชั้นจากยุโรปเขาเนี่ยไม่รู้กี่ชั้นครับ ถ้าเราจะเอาเด็ก สิบเก้า ปีนะครับของยุโรปอย่างเยอรมันฝรั่งเศสหรืออังกฤษเนี่ย มาเปรียบเทียบนะครับ กับเด็กไทยเราเนี่ย ที่อายุ ยี่สิบ กว่าปีที่ติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย บางครั้งเราสู้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำไป อย่างผมยกตัวอย่างเห็นชัดเลยครับ นิโก้อายุ ยี่สิบ เป็นต้นเนี่ย กับนักเตะไทยนะครับอายุเกือบ สามสิบ เนี่ยบางครั้งฝีเท้านิโก้ดีกว่านะ ห่างเกือบ สิบ ปี ตรงจุดนี้เองครับเป็นจุดที่เราต้องเปิด เปิดทัศนคติของเรานะครับ ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเราจะสูญเสียนักเตะไทยที่อยู่ต่างแดนไปมากมาย โดยที่เรามุ่งหวังที่จะยกระดับทีมชาติไทยของเราขึ้น การพัฒนาภายในผมพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับว่า เรายังไม่มีองค์ความรู้มากพอนะที่จะพัฒนาภายในของเราโดยหลับหูหลับตาพัฒนาโดยที่เราไม่เอานักเตะ ที่เขามีฟอร์มที่ดีนะมีระดับคลาสที่ดีเนี่ยมาร่วมทีมได้ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะทำไมมีคำพูดเสมอว่าไทยลีกของเราเนี่ยจะต้องนำนักเตะฝีเท้าดีมากๆนะครับจากทั่วโลกเอาดีที่สุดมา เพื่อจะยกระดับไทยลีกเราขึ้น และและในการยกระดับไทยลีกขึ้นเนี่ยจากนักเตะฝีเท้าดีทั่วโลกเนี่ย ซื้อตัวเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ยเริ่มสปรินตัวนะเพื่อที่จะเล่นให้ได้ใกล้เคียงกับนักเตะในยุโรปเนี่ย สิ่งนี้เป็นความจริงครับ มันจะเป็นการฝึกนักเตะไทยเราไปด้วยนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เขามีคริสปิมนะเขามีเบซูรี่อย่างนี้ครับ มันจะทำให้นักเตะนะครับอย่างซูอย่าง นะครับหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย จะทำให้นักเตะไทยเราที่ร่วมทีมบุรีรัมย์เนี่ย นะครับได้เล่นร่วมเล่นกับนักเตะคลาสระดับโลก จะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ย พัฒนาในทางด้านเทคนิคขึ้น และสามารถนะครับมี passion มีอุดมคติ ในการเล่นในระดับสากลเพิ่มมากขึ้นด้วยมันเป็นการฝึกภายในด้วยครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เป็นทางลัดทางหนึ่งที่นักเตะไทยจะสามารถเรียนรู้จากนักเตะระดับโลกได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ เพราะการยกระดับของไทยลีก ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราควรจะมองเห็นประโยชน์ของชาติได้แล้วครับ ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเรานะครับ ทุกรุ่นนะครับจะต้องทำเพื่อชาติจริงๆเพื่อการ ถ้าเราจะทำเพื่อการพัฒนาเราต้องมีการพัฒนาที่โปร่งใส และเรื่องสำคัญที่สุดคือหลักสิทธิมนุษยชน คนไทยจะต้องได้เล่นทีมชาติไทยครับ ถ้าเขาเป็นคนไทยนะ เขาต้องได้เล่นทีมชาติไทยไม่ว่าเขาจะนะครับอาศัยอยู่ในประเทศไหน จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยที่ มาตรฐานสากลทั่วโลกเขามองกัน ถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเราจะเหมือนเกาหลีเหนือนะ เราจะเหมือนประเทศที่ปิด นะครับ เราจะเหมือนคนที่ไม่พัฒนา ถ้าเราอยากพัฒนาทันเขาเราต้องเปิดหูเปิดตาเราต้องเปิดใจให้กว้าง วันนี้นะครับ พีรวัส ฟินบาวเนี่ย ร่วมเล่นกับคาซูนะสโมสรเก่าแก่ตอนนี้อยู่บุนเดสลีกาสองเนี่ย ในศึกถ้าบ้านเราก็ เอฟ เอ ครับแล้วครับนัดชิงชนะเลิศพบกับทีมในบุนเดสลีกาวันนะครับคือ เวเดอร์เบรเมนนะครับ ก็ให้กำลังใจได้ครับ ไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดสดนะครับทางไหนนะแข่งกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ยี่สิบสามนะครับ คือวันนี้เลยครับ เวลาในเยอรมันก็จะช้ากว่าเราประมาณห้าชั่วโมงนะครับลองคำนวณดูแล้วกัน ก็อาจจะได้เห็นฝีเท้าน้องนะครับถ้ามีการถ่ายทอดสด น่าจะเป็นรู้สึกเขาจะเขียนว่าถ่ายทอดสดทางสกายนะผมก็ไม่แน่ใจนะช่องสกาย YouTube แล้วก็ทาง ช่องของ เวเดอร์เบรเมนนะครับก็ถ่ายทอดสดเหมือนกันใครสนใจก็ติดตามน้องได้นะครับคลิปนี้ผมอยากจะพูดเรื่องนี้แหละครับว่า จุดนี้เลยเป็นจุดสำคัญเลยถ้าเราอยากยกระดับทีมชาติไทยของเราเนี่ย ให้ไปสู่ระดับเอเชีย top ๆเนี่ยอยากจะเห็นนักเตะไทยเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถปราบซาอุดิอาระเบียได้ นะครับสามารถแข่งขันกับญี่ปุ่นกับเกาหลีได้สูสีเนี่ย นี่เป็นความฝันของคนไทยทั้งชาติ และถ้าทำได้แบบนั้นนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทองครับไม่ต้องห่วงเรื่องสปอนเซอร์ ไม่ต้องห่วงว่าระดับเยาวชนเราจะไม่ยกขึ้นในประเทศ ถ้าเราทำแบบนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะได้ไปบอลโลกหรือไม่ ทุกปัญหาจะถูกปลดล็อกทั้งหมดเลย และส่วนในการพัฒนาเยาวชนหรือการพัฒนาฟุตบอลภายในเนี่ย ก็ทำไปในให้เต็มที่ครับ แต่เราอย่างหนึ่งที่ผมพูดในคลิปที่แล้วคือ เราจะต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในการขอนะแบแบมือขอมันขอทานเลิกเลย เราจะต้องมีผลงานนะ ต้องมีผลงานที่แลกมาซึ่งเงินสปอนเซอร์และเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ให้เขาวิ่งออกมาให้เราครับ และเราทำได้ไหมแทนที่นะจะเอาเงินร้อยล้านห้าสิบล้าน จากนะครับนายกสมาคมของเราซึ่งท่านมีหัวใจยิ่งใหญ่มากคือมาดามแป้งเนี่ยแทนที่จะเอาเงินก้อนนั้นนะมาอัดฉีดนักฟุตบอลหรือมาสร้างสนามกีฬาหรือมาทำอะไรเนี่ย เราเอาเงินก้อนนั้นนะ นะครับอาจจะใช้ไม่เยอะเท่ากับมาดามแป้งใช้ตอนนี้ด้วยซ้ำไปที่เอาเงินส่วนตัวออกมานะ เอามานะครับหานักเตะที่เก่งที่สุด ของไทยในทั่วโลกเข้ามาทำทีมโปรทีมชาติของเราให้ดีที่สุด นะครับผมคิดว่าใช้เงินน้อยกว่าที่เราจะเอามาทำพัฒนาต่างๆนะ เมื่อเราทำได้แล้วนะผลงานตัวนี้เนี่ย ลงทุนสิบล้านมันจะได้คืนมาเป็นพันล้านครับ และที่สำคัญที่สุด ในหลักสิทธิมนุษยชนนะ หลักคุณธรรมและ หลักเหล่านี้แหละมันจะยกระดับจิตใจคนทั้งชาติขึ้นว่าเราจะต้องมีหัวใจที่ใหญ่นะเพราะว่าทุกวันนี้มันยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ ถ้าเป็น generation ก็อยู่ใน Gen Alpha กันละ เป็น gen ใหม่กันแล้วนะครับคน Gen X Gen Y ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับว่าณวันนี้เราต้องให้โอกาสความเท่าเทียม นะครับกับบุคคลที่อยู่ที่ไหนก็ได้เพราะทุกวันนี้นั่ง นั่งเครื่องไปแป๊บเดียวครับต่างประเทศมันไม่ได้นานไม่ได้ข้ามวันข้ามคืนนอกจากท่านจะไปอเมริกานะ หรือไปต่อเครื่องเท่านั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรขนาดนั้นแล้วทุกวันนี้ในในการเดินทางทั่วโลก นิโก้ เขาอยู่ถึงสแกนดิเนเวียนะ เขาบินไปบินมาเนี่ยบ้านเราเนี่ยเพื่อจะมาแข่งขันกับทีมชาติไทยก็เห็นอยู่แล้วครับมันทำได้ นะครับ ถามว่าต้องใช้ค่าเครื่อง ถ้าเราเอานักเตะไทยอยู่ต่างแดนมาแข่งมันต้องใช้ต้นทุนแล้วแล้วสิ่งที่คุณเอามาเอาเงินเนี่ยมามาละลายเล่นกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหลายๆเรื่องนะ ลองไล่ list มาดูสิครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้นะผมผมจะลองไปค้นหานะก็ประมาณหรือเงินส่วนตัวมาดามแป้งหรือเงินที่สปอนเซอร์มาใช้โดยที่มันไม่เกิดผลอะไรกับทีมชาติไทยเลยเนี่ยมันมีกี่ล้านเนี่ย นะครับแต่ทำแบบนั้นไม่ดีครับแต่ถ้าผมไล่เรียงให้ฟังถ้ามันตรงมากเกินไปท่านรับไม่ได้นะ นะครับว่าไอ้สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ที่เราจะสู้กับชาวโลกเขาได้เนี่ย มันอยู่ที่ฝีเท้านักเตะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเคยพูดมาตลอดนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ว่า ระบบฮีโร่จะต้องไม่มีในทีม ท่านต้องแยกแยะนะว่า ผมมองในมุมนี้ไม่ใช่ว่าผมไปเล็งที่นักเตะระดับฮีโร่คือต้องมีฮีโร่ต้องมี นักเตะระดับสตาร์เพื่อจะพึ่งนักเตะสตาร์เหล่านั้นเพื่อจะให้นำมาซึ่งชัยชนะอย่างเดียวโดยไม่สนใจระบบทีมไม่ใช่ครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ผมพูดมาตลอดว่าระบบทีมเนี่ยสำคัญกว่าฮีโร่ฮีโร่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นักเตะฝีเท้าจัดจ้านหรือฝีเท้าระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยผ่านมาก็ผ่านไปแต่ทีมชาติไทยยังอยู่ ผมยังยืนยันในคำนี้นะแต่ท่านต้องแยกแยะนะว่า ถ้าเราไม่เอาระดับคลาสฟุตบอลเข้ามารวมกันทั้งทีม ถ้าเราอยากจะยกระดับถ้าฐานเราอยู่ที่นักเตะที่ฝีเท้าปานกลาง และเอาฮีโร่มาค้ำอยู่ สองสาม ตัวแบบนั้นแหละครับฮีโร่ตาย นะครับนักเตะอย่างพี่เจนักเตะอย่างแบงค์เนี่ยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ แต่ระดับฝีเท้าของทีมเราโดยเกณฑ์เฉลี่ยเนี่ยเหมือนท่านมีนักเรียนอยู่สิบเอ็ดคนนี่แหละ ท่านเอาเอามาหารเกณฑ์เฉลี่ยเราจะรู้เลยว่าสมมติว่าซาอุดิอาระเบียเขาอยู่ที่แปดคะแนน นักเตะนะครับทีมญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณเก้าคะแนน แต่นักเตะเกณฑ์เราสิบเอ็ดคนเราเอาเกรดเฉลี่ยฝีเท้าเนี่ยของเราอยู่แค่ หกจุดห้า หรือเจ็ดคะแนนเราจะไปสู้เขาได้ไงครับ แล้วใครล่ะครับนักเตะอย่างพี่เจนักเตะอย่างแบงค์อย่างเงี้ยนิโก้อย่างเงี้ยเขามี เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เงี้ย นะครับแต่นักเตะอีกกลุ่มนึงอยู่ที่ หกจุดห้า นะบางคนอยู่สี่ด้วยซ้ำไปอ่ะ มันก็ดึงเกรดกันลงครับ ทั้งสิบเอ็ดคนน่ะ แล้วอยากจะชนะซาอุไหมล่ะครับอยากสูสีญี่ปุ่นไหม แล้วทีนี้นักเตะอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ที่เก้านะ อยู่ที่เก้าอยู่ที่ แปดจุดห้า บางคนอยู่ที่สิบเลยเกรดเขาอะ แต่เราไปตำหนิเรื่องอายุเขา เรามีตั้งกฎเกณฑ์กำแพงต่างๆนานาไม่เข้ามาร่วมทีมกับเราทั้งเขาเป็นคนไทยอะ หลักสิทธิมนุษยชนก็ผิดแล้วหลักกฎหมายก็ผิดแล้ว คุณธรรมจริยธรรมในใจเนี่ยหมดเลยครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าถ้าไม่สะอาดไปไม่ได้นะระดับโลกอะ ถ้าเราดึงนักเตะระดับเกรดเก้าเกรดนะครับในลักษณะ เก้าจุดห้า จากต่างประเทศเข้ามาร่วมกับ เกรดเก้าในบ้านเรานะอย่าง เจ้าแบงค์อย่างพี่เจนะครับอย่างนิโก้อย่างเงี้ยฮะสุภชัย สุภโชคสารชาตินี่ครับ มันจะทำให้ระดับเกณฑ์เฉลี่ยในทีมเราเนี่ย ในเกรดเนี่ยมันจะสูงขึ้นในระดับเก้าเราสามารถไปชนกับญี่ปุ่นได้เลยนะ เรื่องแบบนี้ทำไมมองไม่เห็นครับ ทีนี้นะมันมีอีกหลายมิติเนี่ยที่เรามองกันแบบแคบๆเลย เราพยายามที่จะทำเด็กไทยเราเองเนี่ยแหละ ให้เก่งสู้โลกชาวโลกเขาได้ญี่ปุ่นก็ยังทำไม่ได้เลยครับ เอาจริงๆนะครับ ผมถามหน่อยว่าทีมชาติญี่ปุ่นทั้งทีมอะ เด็กเข้ามาจากยุโรปทั้งนั้นครับ เขาไม่ได้เอา อะคาเดมี่หรือลีกเขาเนี่ย ภายในเขาเนี่ยสร้างสร้างนักเตะเพื่อจะติดทีมชาตินะ หลักๆเลยญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างนักเตะขึ้นมาในสโมสรอะคาเดมี่ภายใน เพื่อที่จะส่งไปนอกนะครับ พอส่งไปนอกเรียบร้อยได้ประสบการณ์อย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วไว้ครับว่า ไปเป็นร่างทองอยู่เมืองนอกแล้ว ถึงถึงเขาถึงเรียกมาติดทีมชาติครับ ท่านท่านเห็นวงจรการเดินทางของนักเตะญี่ปุ่นไหม นะครับ จุดนี้ไม่ไม่มีอะไรที่ที่ผมสงสัยแล้วแหละ นักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่นักเตะอย่างจูดเบลนักเตะอย่างพิรวัตรฟินบาวนะครับนักเตะอย่างเฟลิปพาสเคนักเตะหลายๆคนครับที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ที่เป็นคนไทยนะ จะเป็นลูกครึ่งเนี่ยเขาเป็นคนไทย เราจะต้องหาวิธีเรียกตัวเข้ามา ถ้ามีเงื่อนไขต่างๆนะอย่างจูดเบลก็อาจจะมองว่า เขาจะมาร่วมทีมชาติไทยเนี่ยก็ต่อเมื่อมันมีมีเหตุเขาอยากจะมา เขาจะมาในช่วงทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายจริงๆหรือฟุตบอลโลกในรอบสิบแปดทีมเนี่ย ถึงจะเหมาะสมเพราะว่า นะครับสิ่งที่เขาทำอยู่ที่ยุโรปตอนนี้คือเขากำลังต่อสู้ในลีกอยู่ แต่เอราวันกาดิเย่เนี่ย ไม่มีข้อแม้ นะครับเขาจะมาช่วยแม้กระทั่งสี่เกมเนี่ยเขาพูดมาแล้ว เขาพร้อมนะและเขาอยู่ในทีมระดับสูงอย่างลียงถึงแม้จะเป็นทีมสำรองผมบอกแล้วครับระดับฟุตบอลทีมสำรองของลียงเนี่ย เพื่อเผลอและฝีเท้าดีกว่าทีมชาติเราอีก นะครับ นี่นี่เป็นความจริง แล้วทีนี้หลายๆคนก็มีเงื่อนไขต่างกัน เราเราจะต้องวิเคราะห์ในระดับฟุตบอลนะในในระดับเกรดของเขาจริงๆอ่ะ ที่เป็นโปรไฟล์เขาจริงอ่ะ ให้ให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็มาแยกย่อยนะ นะครับ ว่านักเตะคนนี้มีปัญหาเรื่องอะไร แล้วเราก็แก้แก้เปราะปัญหาปมปัญหานั้นออก แก้ปมปัญหานั้นออกทีละปมทีละปมแล้วเราก็ดึงเข้ามาครับ เรื่องนี้ไม่ยากเลย สำหรับผมนะผมคิดว่าไม่ยาก แต่ที่มันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า ที่เราไม่ทำตอนนี้เพราะมันมีเรื่องอะไรมากมายที่มันไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ยเข้ามาปะปนนะ นะครับ รวมทั้งมุมมองของฟุตบอลด้วย มันทำให้ผมรู้สึกเสียดายมากที่นักเตะที่มีฝีเท้าที่ยกระดับทีมชาติไทยเหล่านี้เนี่ย ยังไม่สามารถจะมาติดทีมชาติไทยเราได้ และนะครับอายุที่เขาเป็นนักเตะนะ มันก็มีช่วงเวลาของเขา มันก็จะผ่านช่วงเวลาที่สำคัญไปมากๆ และการที่เขาจะมาติดทีมชาติไทยมันเป็นเรื่องปกตินะที่เขาเป็นคนไทย ช่วงเวลาของนักเตะมันมี แต่เราไม่เอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ควรจะเอาเข้ามาติดมาติดทีมชาติเนี่ย และทำให้เขาเสียโอกาสในการเล่นทีมชาติไทยเราด้วย เพราะชีวิตนักเตะทุกคนเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับไม่อยากติดทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติเยอรมันหรือทีมชาติไทย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกียรตินะครับกับชีวิตนักเตะเขาทั้งสิ้น และแน่นอนครับนักเตะที่อยู่ต่างแดนเนี่ย ที่เป็นคนไทยเนี่ยหลายๆคนเขาก็อยากเล่นให้ชาติครับ แต่เขาไม่มีโอกาส เพราะกำแพงดังกล่าวที่มันเกิดขึ้น จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมบอกไว้เลยครับว่าที่บอกว่าการใช้ฮีโร่ไม่ดีในการใช้ซูเปอร์สตาร์ค้ำทีมไม่ดี ผมเห็นด้วยครับ ในกรณีที่เราใช้ซูเปอร์สตาร์ค้ำทีมก็คือทีมเกรดต่ำอะ ถ้าทีมเกรดไม่ต่ำมันจะมีสตาร์ได้ไงครับ ก็เกรดเฉลี่ยคนอยู่ที่หกอยู่ที่ห้าน่ะ พอมีนักเตะอย่างแบงค์อย่างเจหรือว่าไดนิโก้มาเขาเกรดแปดเกรดเก้าอ่ะ เขาก็ค้ำเขาก็แบกครับ นี่แหละระบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ทีมเราแบกนะ คุณต้องคิดแบบนี้นะ ไม่อยากให้ทีมชาติไทยมีระบบฮีโร่ อย่าให้มีเฉพาะนิโก้มีเจมีแบงค์ครับ ให้คุณไปดึงจูดเบล ให้คุณไปดึงเอราวัน ให้คุณคุณไปดึงพีรวัส ฟินบาวซินวาแม็กเซสมาติดทีมด้วย มันจะทำให้ทีมเต็มไปด้วยนักเตะนะครับ เกรดแปดเกรดเก้า นะครับ มันจะทำให้ยกระดับนะครับ ทีมชาติเราขึ้นด้วย จากนั้นก็ยังไม่มีใครแบกใครครับ ทีนี้ท่านดูระดับทีมที่มีคะแนนหกคะแนนเจ็ดคะแนนหรือสี่คะแนนเนี่ย ที่มีนักเตะเก้าคะแนนอยู่แค่ สองสาม คน เกรดเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า สมมุตินะ มันสู้ซาอุดิอาระเบียที่เขามีคะแนนประมาณแปดคะแนน มันสู้ญี่ปุ่นที่มีคะแนนเก้าคะแนนไม่ได้ แต่ถ้าเราดึงนักเตะที่มีคะแนนอยู่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง สิบ คะแนนเข้ามาจากยุโรป มาบวกกับนักเตะไทย สองสาม คนน่ะ สามสี่ คนน่ะที่มีเกรดเก้าที่บ้านเราคะแนนเก้าคะแนนนะ มันก็จะยกระดับทีมเราขึ้นไปอยู่ที่เก้าคะแนนครับ สู้กับญี่ปุ่นได้เลย และมันจะไม่มีการแบกกันด้วยไอ้สิ่งที่ท่านบอกว่าจะต้องการระบบ ทีมเวิร์กนะครับระบบแท็กติกของโค้ชอิชิ มันจะเป็นมันจะเป็นทีมในระดับเก้าคะแนนเฉลี่ย นะครับที่มีทีมเวิร์กระดับยอดเยี่ยมจากอิชิ มันจะไม่ดีกว่าหรือที่เราจะพยายามที่จะไปเอานักเตะ นะครับคะแนนอยู่ สี่ ห้า คะแนนหกคะแนนเนี่ย มาปนกับนักเตะแปด เก้าคะแนนให้เขาแบกกันอยู่เนี่ย นี่แหละครับระบบฮีโร่เนี่ยนี่แหละครับระบบสตาร์ที่แท้จริงไม่มีพี่เจลงสนามไม่ได้ประตูไม่มีแบงค์ลงสนามไม่ได้ประตู มองมุมกลับสิครับ แล้วการไม่คุณไม่ยอมดึงนักเตะที่เขามีแปดคะแนนเก้าคะแนนโดยไปตั้งข้อแม้เรื่องอายุเขาอะ ไปตั้งข้อแม้เรื่องต่างๆนานาว่าเขาอยู่ต่างแดนนะโดยที่เขาเป็นคนไทยเนี่ยผิดหลักมนุษยธรรมครับ ผิดหลักนะครับสิทธิมนุษยชนด้วย ไม่ดึงเข้ามามันทำให้ทีมเราเป็นทีมแบกหรือทีมใช้สตาร์ มันไม่ได้เป็นทีมใช้แท็กติกครับ ทีมที่ใช้แท็กติกเนี่ยหรือทีมในฟุตบอลยุคใหม่มันต้องมีฝีเท้าเสมอกันทั้งทีมโดยเฉพาะทีมชาติไทยจะต้องเป็นทีมโปรเท่านั้น เกรดเฉลี่ยหรือคะแนนเฉลี่ยในทีมชาติไทยจะต้องเท่ากันในระดับเกรดสูง มันจะยกระดับไปสู้แน่นอนครับผมเชื่อมั่นนะ ถ้าเราดึงนักเตะที่ดีที่สุดของไทยมาเนี่ย คะแนนเฉลี่ยในทีมของเรานะมันจะยกขึ้นไปสู่ระดับแปดคะแนนเก้าคะแนนและสามารถ สูสีกับญี่ปุ่นเกาหลีได้เลย ข้ามหัวซาอุข้ามหัวกาตาร์ข้ามหัวคูเวตไปได้เลยครับทีมไทยอ่ะ และที่สำคัญที่สุดคุณมัวมาติเรื่องอายุสิบแปด สิบเก้าปี สิบห้า สิบหกปีแล้วติดทีมชาติชุดใหญ่ไม่ได้คุณมัวมาตำหนิเรื่องนี้ กว่าจะถึงฟุตบอลโลกคุณจะเอาคนแก่ที่ไหนครับมาติดทีมชาติไทยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยุคของเด็กรุ่นนี้เลยครับที่เขาต้องไปฟุตบอลโลกอ่ะฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเนี่ยอีกห้าปีนะครับ แล้วไอ้ที่ว่าสิบแปด สิบเก้าปีลองเอามาเตะหรือยังครับในทีมชาติชุดใหญ่อ่ะ แล้วแบงค์อายุเท่าไหร่ครับขึ้นมาติดชุดใหญ่ แบงค์ตอนนั้นยังยังไม่ได้ไปยุโรปเลยยังยังสามารถเล่นชุดใหญ่ได้ตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดปี แล้วทำไมซินวาแม็กแซสนะที่เขาอยู่ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำไมโอเอราวันกาเดเย่ที่อยู่โอลิมปิกลียงจะติดไม่ได้แล้วครับทำไมฟิลวัตฟินบาวเนี่ย นักเตะที่เขาติดทีมชาติเยอรมัน ยู สิบแปดเนี่ยจะเล่นทีมชาติไทยไม่ได้ เขาสูงถึงสองเมตรเนี่ย เอาอะไรมาวัดว่ากล้ามเนื้อหรือหรือร่างกายเขาหรือว่าประสบการณ์เขาจะเล่นทีมชาติชุดใหญ่ไม่ได้ ถ้าเขามีเกรด แปดจุดห้า หรือ เก้า แล้วครับมันจะไม่ยกระดับทีมชาติไทยเราเลยครับ คือดูแล้วตรรกะเหตุผลต่างๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยครับ จุดนี้ในในการ สร้างทีมหรือมุมมองของของทีมไทยเราเนี่ย ผมคิดว่าโดยเฉพาะฟุตบอลภายในเรายังใช้ไม่ได้เลยในมุมมองนะ มันไม่สมเหตุสมผลและมันไม่ make sense อะไรทั้งสิ้น มันเป็นการตั้งกำแพงและมัน มันเหมือนการไม่มีความโปร่งใส และ คนที่เสียโอกาสที่สุดก็คือคนไทยทั้งประเทศครับในการที่จะเห็นทีมชาติไทยชุดที่ดีที่สุดของคนไทยเนี่ย ได้มีโอกาสไปแข่งขันกับชาวโลกตรงจุดนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าเสียใจที่สุด
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.